สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำมิสิกจะลงดอยไปส่งของให้ลูกค้านะคะ แล้วก็พี่พี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าหลายท่านก็บอกว่าเออช่วงนี้ไม่เห็นน้องมิสิกถ่ายคลิปแบบลงดอยไปส่งของเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะถ่ายบรรยากาศการขับรถลงดอยไปส่งของช่วงหน้าแล้งนะคะ จะบอกว่าแบบฝุ่นหนามากอ่ะผีเข้าบ้านนะคะ โอเคไหมโอเคเดี๋ยว
โอเค
อะไรฉันนู่นอะ
อืม
โอเค ให้ผีเฝ้าบ้านเดี๋ยวน้ำมันสิกแล้วก็คุณแม่พี่ดาไปส่งของให้ลูกค้านะคะ
那里
อ้าวแล้วของไปไหนอ่ะเอาอยู่ โอ้ยอยู่ข้างหลังรถต้องปิดด้วยนะช่วงนี้เพราะว่าฝุ่นหนามาก ก็ยังเป็นรถคันเก่าคันเดิม <laughs> Isuzu V-Cross ไม่ได้ไม่ได้รีวิวนะทุกคน แต่เนี่ยใช้จริง <laughs> ใช้จริงแล้วก็ลุยจริง จะบอกว่า ข้างในรถเนี่ยนิ่มมากแล้วก็เอาจริงนะน้องมิสิกใช้รถ Isuzu มารู้สึกว่าตอบโจทย์นะ รู้สึกว่าแบบ เออโอเคเลยอะสำหรับผู้หญิงด้วยนะ ผู้หญิงก็ขับแล้วแบบนิ่มมากโอเค ขับบนดอยก็ได้ขับลุยก็ได้ขับในเมืองก็ได้ โอเคมากไปเดี๋ยวลุยกันค่ะ เดี๋ยวลงดอยไปส่งของแต่ว่าน้องมิสิกไปส่งทางฝางนะคะเป็นทางลัดค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะ <laughs> ทุกคนน้องมิสิกเจอของดีระหว่างทางนะคะ ก็เลยโอ้เก็บเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนจะชิ่งไปเก็บก่อน
对，
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
二
เป็นโอ้เยอะมากเลยแม่
五เออเออ
เป็นอันนี้นะคะผักน้ำผักไหม นี่ไงเยอะมากเลยอ่ะ นี่เรารีบชิ่งเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นคนอื่นจะมาเก็บนะคะ
哎，啊对，
เออ นี่คุณแม่เก็บแล้ว
嗯，
โอเค
他那么呢？
น้ำสีใส่เสื้อสีใส่รองเท้าสีขาวอ่ะ เดี๋ยวนะลองดูลองดู น้ำนะคะ นี่แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรแม่ แบบ อันเนี้ยใบผักน้ำเนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเหมือนแบบ
阿杜我老杜，
อ่ะดูอายุเหี่ยเหรอครับอ่ะ เฮ้ยก็เราปะยุเหี่ย
没信不信？
ต้นข้าวโพด
<laughs> 都个破了是吧？
ยอดยอด
要。
คือยอดมันอะไรอย่างเงี้ยดูทุกคน อันเนี้ยอร่อยมากอุ้ยน้องสิ ชอบมากเลยนะเนี้ยอุ้ยดูโชคดีมากเลยได้มาเจอนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นจะมาเก็บก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวหมู่บ้านอื่นจะมาเก็บนะเนี่ย ถ้าเราไม่รีบเก็บก่อน
啊，莫啊，这不。
อุ้ย อุ้ยเยอะมากแม่
那安诺主。
นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของเจอของอร่อย เอ้ย โอ้โหเขาเข้ามาจนว่าโอ้โหยุ่ยของอ่ะเหอะ
啊，瞧这个那么呢？
โอ้ ดู เยอะมากเลย พอตามกินอยู่ไอ้อยู่บอกว่าเหยื่อไม่เคยกินใช่ไหมเดี๋ยวตามให้กิน
他说疼的呢。
อร่อย
ย่ออวบมากเลย
ใช่ เดี๋ยว อุ้ยเฮ้ยเออเออเออเคยแค่ยังไม่ยัง
也就没当了。
มันเยอะมากเลยตอนแรกอะคิดว่าแบบมีนิดเดียวอะโอ้ยน้องรู้สึกตื่นเต้นนี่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 เอามาไม่ได้เดมาแต่แล้วคือ
เออเออ 他都是这个
นี่ เยอะมาก เจอของอร่อยระหว่างทางนะคะระหว่างทางไปส่งของ อุ้ยเอามาแม่เดมังละ
เออ 这个得叫他那，
เฮ้ เฮ้บ้าบ้าเฮ้บ้าบ้าเฮ้บ้าซิวบ้าเอาแม่ด้วยอุ้ยอายุอายุ
那呃那伊那个，没买来嘞，没买头。
มันเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยถอดรองเท้าไปได้ไหม
哎，我头了汤嘛了嘞，
ไม่งั้นใส่ถุงเท้าอยู่แม่เนี่ย
哦，
ฉันเนาะใส่สีขาวด้วย
我真多了嘛头，
อุ้ย แม่แดงมามา นู่นน่ะไอ้เอออุ้ยอดใจไม่ไหวว่ะ
那一年没个。
นี่เนาะอันนี้แม่สิ นี่เดี๋ยวเฮ้ยเวลาตาบอดยังไงตาบอด อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อุ้ยนี่นี่นี่ โอ้โหไม่ได้มาเก็บนานเลยอ่ะแม่
嗯。
เยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บข้างในนะคะ
โอ้ยหนูก็เยอะมากเลย
เฮ้ยปะจะของไอ้เยอะมากเลยอยู่ ตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะไอ้ไอ้ดูฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งนี้ก็มี
อืม
นี่อันนี้เดี๋ยวมันก็ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยรองเท้าเปื้อนหมดแล้วจะไปส่งของ
เยอะมาก
ลืมของแล้วค่ะตอนนี้
อุ้ยอุ้ยก็ไม่ได้
ไม่ได้นะอยู่ มันมันมีน้ำนะ
อืม
โอ๊ย โอ๊ย อาม่า โอ้ก็แม่เด็กมาสิ
เออ
ปะทู อายุ
นี่เลย
โอ้ย เปื้อนแล้ว อาชีเมีย ดูแม่บ่นนะ โอ้บอลโนเปลี่ยนเอ็มจี เยอะเยอะมากเลยนี่ค่ะทุกคนได้เยอะมากแต่ว่าอันนี้คือยังเก็บไม่หมดเลยนะยังเหลืออีกเยอะแต่ว่าน้องมาต้องขอออกไปส่งของก่อนดูสภาพ สภาพคนจะไปส่งของแต่เจอของอร่อยอดใจไม่ได้อาจไปดูคุณ
我把俺条线的。
แม่
แม่ โอ้โหสภาพคุณแม่ ดูไม่ต่างกันเลยแม่ลูก ห่วงของกินแต่ว่าต้องบอกว่าเออผักหนามอันเนี้ยค่ะไม่ได้มีเยอะแบบนี้นะคะแต่ละช่วงฤดูเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งหากินแบบยากนะแต่ว่าอันเนี้ยคือขึ้นแบบสวยมากเลยแล้วก็จะไม่ค่อยได้เจอแบบนี้นะ
阿爸嘛有，
อันนี้คืออร่อยมาก
那那那那那是。
ตามกินอะตามกินแล้วไปคั่วอร่อยมากเลยอะเดี๋ยวมารอชมกันตอนที่น้องสิทำเมนูผักหนามนะคะตอนนี้น้องศึกไปส่งของก่อนเดี๋ยวกลับมาติดตามชมอีกครั้งนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ถึงทางที่โหดที่สุดนะคะ กดแตรก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่าแบบ มีรถสวนมา ทุกคนช่วงนี้ก็ฝุ่นควันเยอะนะข้างล่างอ่ะ ดูสิมองวิวไม่เห็นแล้วนะคะ ถนน <laughs> ถนนบนดอยนะคะ เอาจริงเสียเวลาก็ตรงนี้แหละที่แบบถนนไม่ดีจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ จากแบบ ลง ลงไปส่งของอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบถนนมันไม่ดีก็เลย ต้องค่อยๆไป โอ้ต้องค่อยๆขับด้วย ถึงที่โหดที่สุดอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าเส้นทางเนี้ยก็คือจะโหดที่สุดก็คือมีอยู่สองที่ ก็คือดอยมะหินกับดอยกะก่อดอยกะก่อเนี้ย เป็นเป็นถนนยาวเนอะแม่เนาะ
อืม
เนี่ยจะยาวมากเลยนะคะ แล้วก็ คือมันมันไม่คือทุกๆปีก็ทำเป็นร่องน้ำนะ แต่ว่ามันก็แตกทุกปีนะ เนี่ย
我说路刚走嘛，这个，
โอ้โห น่ากลัวมากเลยแม่
个，
เอามอเตอร์ไซค์มานี่ไม่ได้นะเนี่ย ล้มเหมือนกันนะ
嗯，我要可是不要冲啊， <laughs>
โอ้โห สภาพ สภาพตอนนี้ ก่อนที่จะถึงฝั่งนะคะ ก็จะเจอเอ่อน้ำห้วยก่อนนะคะ ก็มามาล้างเท้าล้างขาได้นะคะ ล้างเท้าก็ได้หมดแล้วอะ
你注意了，俺娘了的。啊，可是我要抢啊，俺不，啊，说呀，就那么一年。
เราจะเอาเอาขี้ใส่ขัดขัดแบบนี้
嗯嗯，我也是这样。
โอเค แค่นี้ก่อน ขึ้นรถ ขับรองเท้าเปล่าขับเท้าเปล่าก่อนนะคะ นะคะตอนนี้มาส่งของให้ลูกค้าแล้ว สภาพ ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มา หาซื้อคันเร่งรถไถด้วย โอ้โห ลงมาครั้งหนึ่งคือแบบคือเอาให้คุ้มเลยนะคะ มาซื้อนู่นซื้อนี่ทำธุระนู่นนี่นี่หลายที่เลยนะแม่เนาะ
ค่ะ
ร้อนด้วยนะคะตอนนี้ ฝุ่นควันก็เยอะค่ะช่วงนี้ รีบขึ้นดอยดีกว่า โอเค ได้เห็นบรรยากาศแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวกลับบ้านจะไปเตรียมตัวเก็บผักด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะ บอกตัวเอง
อืม